สวัสดีครับ Yuki ท่องทั่วทีปนี้วันนี้พามากินร้านนี้นะครับ มากุโร่นะครับ วันนี้พอดีมาทำงานที่ กรุงเทพก็เลยแวะมากินนะครับ คือเมนูที่อยากกินคือ ชาบูปลาบุหรี่นะครับแต่วันนี้หมดนะครับแต่กินเมนูอื่นนะครับวันนี้กินเดี๋ยวไปดูเมนูที่ผมจะกินนะนี่กินอันนี้นะครับ วันนี้สั่งอันนี้ ไคเซน ไคเซนบุหรี่นะครับ กับกับกับอันนี้นะครับ uni on top นะครับนานๆมาทีนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ ลองดูว่ามันจะเด็ดขนาดไหนนะครับ มากินของเราเลยดูเมนูเขาสิ รู้สึกว่าจะเป็นพรีเมียมพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูต่างๆนะครับ ของร้านนี้ ร้านนี้รู้สึกว่าจะพรีเมียมพอสมควรเลยนะ ดูดูดูเมนู สุดยอดเลยอ่ะ นี่ที่ที่เด็ดคือนี้นะ อยากกินมากแต่ไม่กล้ากินนะครับ แพง คาราบะก็มีคาราบะมิโซะ kaisendon นะครับ น่ากินทั้งนั้นเลยเมนูเห็นไหมเยอะมาก แล้วก็มีอาหารประจำฤดูกาลต่างๆ ที่จะเป็น special ของแต่ละฤดูกาลนะครับ เพราะว่าร้านเขานำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะครับ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ ผมตั้งใจมากินเขาบอกว่าตอนนี้หมดฤดูแล้วนะครับ ก็ไม่ไม่ได้กินเลยนะครับ ใครสนใจก็ลองมากินดูนะครับ ที่นี่ตั้งอยู่ที่สาขา esplanaderatchada นะครับ สาขานี้ร้านมากุโร่นะครับ อยู่หน้าพับซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ซูชิน่ากินมากเลยแต่ละอัน นี่ผมสั่งอันนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทเชียวแพงแต่ก็ลองลองนะครับ ไม่เคยกิน สุดยอดทั้งเลยเมนูของร้านเนี่ย นี่ดูแต่ละอันนะแบบ อืม จัสบอ ซูโมนี่ บาระดงอย่างนี้แม่อันนี้ เนกิแซลมอนพะนะ นี่นี่ผมสั่งอันนี้ must try นะครับ kaisendon นะครับ ก็จะมี หอยเชลล์ฮอกไกโดปลาฮามาจินะครับ กุ้ง แซลมอนเอ็นกาวะซาบะนะครับ แล้วก็ฟัวกรา โอ้ นี่มันไม่ธรรมดานะนี่ โอ้เมนูเยอะมากเลยอ่ะ มีตั้งแต่ หลักร้อยถึงหลักพันนะครับ แล้วแต่ใครจะสะดวกกินเลยนะครับ ของกินเยอะมาก มาสเตอร์เชฟร้านนี้เป็นคุม คุมาคุระนะครับ ทีมงานเชฟของร้านนี้นะครับ ดูบรรยากาศ บรรยากาศแบบเงียบๆสงบอ่ะนั่ง อยู่ชั้นอยู่ชั้นใต้ดินนะครับของห้างเอสพลานาดนะครับ อยู่หน้า ร้านสีฟ้านี่เห็นไหม ร้านคาสโซล่าไต้หวันเค้ก อันนี้เป็นน่าจะเป็นชานมไข่มุกนะคาสโซล่า โอ้ เขาก็จะมีเมนู เขาเรียกว่า appetizer นะครับหรือว่าเมนูเรียกน้ำย่อยนะเป็นถั่ว ถั่วลันเตาญี่ปุ่นนะแล้วก็ สิ่งที่จะกินกับ พวกอันนี้นะครับเป็นขิงดอง นะครับ นี่ครับเมนูที่ผมสั่ง น่ากินนะ ฉีกเลยแล้วกัน โอเค นี่เขามี โชยุ ปกติก็จะให้จิ้มเอาราดเอานะครับแต่ผมจะไม่ราด อันนี้ก่อนเลย โอ้ ชิ้นใหญ่เลย ดูชิ้น ใหญ่มาก ตัวกลางกินตัวกลางก่อน อืม ครีมมี่มาก นี่เองกาวะ ดูนี่ เสิร์ฟแบบนี้เลยอ่ะน่ากินมาก เห็นไหม ก็เยอะมาก อืม เสิร์ฟสวยมากเลย ครบไปแล้ว ชิ้นใหญ่มาก ความหนา กินยังไง เป็นใหญ่ของกุ้ง นี่ไง ดูความหนา ชิ้นใหญ่มาก ใครสนใจมากินนะครับร้านมากุโร่นะครับมากุโร่มีหลายสาขาแต่สาขาที่ผมไปเป็นสาขา esplanade รัชดานะครับ เห็นไหมครับว่าชิ้นปลาเขาใหญ่มากนะครับ ชิ้นเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยแบบใหญ่ ล้น ล้นปากเลยแบบกัดคำเดียวแทบไม่หมดนะเพราะชิ้นใหญ่มากนะครับ และปลาสดมาก คือว่าเป็น วัตถุดิบพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับผม นะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ ใครสนใจก็ลองไปกินดูนะครับผม ซื้อไปกั้งนะเดี๋ยว ตักกินได้เลย อืม ปลาเลย ก็คนสุกกว่านี้นิดนึงนะ ส่วนเมนู uni on top นะครับคือคือข้างข้างล่างเป็น kanimiso นะครับแล้วก็ on top ด้วย uni นะเป็นอะไรที่แบบฟินมากเลยครับ เพราะว่า creamy ทั้งสองอันเลย ทั้ง kanimiso แล้วก็ uni นะครับผม แล้วก็การจัดจานนะครับ การจัดเสิร์ฟถือว่าว้าวมากเลยนะครับ เพราะจะเสิร์ฟมาบนเตาฮิดะนะครับ แล้วก็ปิ้งย่างกันต่อหน้าแบบนี้เลยนะครับผม น่าสนใจมาก ใครสนใจก็ลองสั่งมาดูนะครับผม
ลุ้นมันสุกมันสุกยากมากเลย มันเขาจะเบิร์นมาให้น้อยมันแบบ มันต้องมาลุ้นน้อยมันสุกอ่ะมันแบบ เริ่มเดือดละเริ่มเริ่มเริ่มมีไอร้อนออกมาแล้ว ก็บ่เคยกินมาสู่จะกินจั่งใดเดาไปทั่วทีปทั่วแดนยังว่า น่าจะกินได้เลยครับ จะอุ่นให้ร้อนนิดนึงแล้วก็น่าจะกินได้เลยนะ ไม่ใช่ลองของนะครับอยากลองไม่เคยกินสักที เข้ากันมากเลยอ่ะหอยเม่นกับ กับมันปูครับ เอาสิบ่เข้ากันจั่งใด สี่ร้อยห้าสิบ โคตรเข้ากัน อืมบ่ได้ เปรี้ยว จะชอบ presentation เขานะครับดู presentation สวยมากเลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม